One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งกับพรรธน์พล คนรากหญ้าครับ คลิปนี้มาเจอกันในคลิปคลิปที่ห้ากับรถไถเดินตามดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับนะครับ ตอนนี้ถึงคลิปที่ห้าแล้ววันนี้คลิปนี้มี การทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะถามช่างไก่นะครับ วันนี้เช่นเดิมครับช่างไก่ใส่เสื้อสีแดง ไม่สีแดงก็สีเขียวไม่สีเขียวก็สีแดงเพราะว่ามีอยู่สองสีนะสวัสดีครับช่างไก่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มี ทำอะไรบ้างครับ
ทำหางยกนี่เสร็จแล้ว
หางยกเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วผมถ่ายไปผมได้แค่นี้เองเนาะ
เออ
ถ่ายได้ข้างล่างข้างช่วงล่างแต่ช่วงบนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เนาะ
เออได้
ตอนนี้จะขาดอะไรรู้สึกจะขาดอะไรสปริงหรือเปล่า
ตัดสปริงสปริง
สปริงจะถ้าได้สปริงมาจะใส่ตรงไหน
แต่ตรงนี้
อ๋อเอาเอานี้ออกก่อนแล้วก็สปริงยัดระหว่างนี้เนาะ
อืม
ใส่สปริงเพื่อ
ยืดหยุ่น
เพื่อให้ อ่าระบบผานไถมันยืดหยุ่นให้มันเด้งใช่ไหม
อืมอืม
เนี่ย
ตรงนี้สปริง
ตัวนี้ก็จะก็เป็นอย่างนี้ฮะ มีการเชื่อมไอ้ตัวบนนะเขาเรียกว่าเชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็กให้ให้เป็นโครงเป็นบูทแล้วก็ใส่บูท
บูท บูท เจาะรูไปด้วย
บูทนี้เจาะรูด้วยนะครับเจาะรูเพื่อที่จะอัดจระบีได้ด้วยนะครับ
อืม
เจาะรูเพื่ออัดจระบีได้ด้วย แล้วก็ต่อจากเหล็กนี่มา ประมาณกี่เซนยี่สิบห้าเซนนะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเซนนะครับทั้งสองตัวเลย
อืม
ทั้งสองตัวแล้วก็เชื่อมบูทใส่ แล้วก็เอาใช้สลักนะครับถ้าท่านใดที่จะทำตามนะ ดูในคลิปนี้นะครับนี่นี่สูตรละค่อยๆดูนะครับผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ค่อยๆดู ถ้าท่านใดที่ดูไม่ทันกลับมาดูอีกรอบสองรอบก็ได้นะนี่นี่คือระบบระบบผานหลังนะครับระบบผานไถหลัง จะใช้ใช้คาดก็ได้นะครับใช้คาดก็ได้ ใช้คาดก็ได้ใช้ ยกไฮดรอลิกยกก็ได้ ไอ้
เจ้าของเจ้าของเขาบอกเอาง่ายๆเอาเออง่ายๆบอกไม่ต้องเอายากไม่ต้องแบบเลื่อนแบบอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาใส่รูนี่เลื่อนทำเอง
นี่นี่ง่ายๆใช่ไหม ไอ้ไอ้ตรงนี้ถ้าเราจะเอาเทรลเลอร์มาต่อได้ไหม
ได้
เทรลเลอร์ยาวนะสลี่อ่ะสลี่เนาะ
ใส่เลยปุ๊บอืมอืม
ใช้สลี่ต่อก็ได้นะ
เริ่ม
นี่นะครับ ยี่สิบห้าเซน
อืม
เหล็กออกมายี่สิบห้าเซนนะครับก็บูทนะครับเชื่อมบูทออกมาบูทเนี่ยจะน่าจะประมาณ สามนิ้วสามนิ้วก็เจ็ดแปดเซนประมาณนี้แหละนะครับ
อืม
บูท อ๋อฮะ นี่คือชุดผานไถหลังอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่เอาสปริงมาใส่นี่จะทดทดสอบยกให้ได้ให้ดูได้เลยนะครับ แล้วด้านหน้าก็ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลังจะติดตั้งอะไร
ลูกกิ้ง
อ๋อตำแหน่งวาง
ลูกกิ้ง
ตำแหน่งลูกเตะเนาะ
เออลูกเตะลูกกิ้งแล้วแหละ
ตำแหน่งลูกเตะลูกกลิ้งนะครับ ตอนนี้จะเชื่อมที่วางตำแหน่งลูกเตะลูกกลิ้ง พวงมาลัยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิปที่สี่ยังไม่เสร็จนะครับนี่คลิปที่ห้า เสร็จ โอ้โหควัน <laughs> แต่วันนั้นเจอควันไปตาแดงเลยฮะ นี่ครับ ชุด พวงมาลัยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเลี้ยวง่ายด้วยนี่นะ วันนี้ตั้งไก่งอเนาะ
อืม
อ่างอมันเข้ารูปทรงแล้วดูสวยงาม
งอลบล้อ
ไม่ใช่รู้ไหมว่าล้อ งองอทำไมหนึ่งมีสองประเด็น งอให้หลบล้อนี่ สองให้หลบตัวนี้เลย <laughs> จังหวะกันพอดีเลย <laughs> จังหวะหมุนพอดีเลยงอตัวเนี้ย เลยทำให้เป็นศิลปะเป็นในตัวเลยฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วครับชุดคันหน้าเรียบร้อยหมดแล้วฮะ นี่ถ้ามีสายพานมาใส่นะฮะ พรุ่งนี้น่าจะลองลองขยับวิ่งหมุนล้อได้แล้วนะช่างไก่เนาะ อ่าใส่เกียร์เดี๋ยวตอนบ่ายนี้จะใส่เกียร์ละ ลูกหมากได้มายังไม่รู้
หมากลืม
ไหนลูกหมากลืม <laughs> นั่งนั่งไปงี้แล้วก็ใช้มือหมุนไปงี้เลย <laughs> ทดสอบ สายพานก็ยังไม่ได้สั่งมานะฮะ สายพาน ได้มายังไม่รู้
ยัง
เอาเชือกไปก่อนก็ได้ นะฮะ
เด็กคนดู
อ่าเป็นไงฮะสองวันนี้คลิปที่ห้าครับนี่เรียบร้อย ระบบ ผานหลังยกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดตั้งพวงมาลัยเข้ากับ คันชักคันส่ง ล้อหน้าเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ พรุ่งนี้งานพรุ่งนี้จะมีงานอะไรบ้างช่างไก่ พรุ่งนี้ ก็น่าจะเป็น ติดตั้งไฮดรอลิกเนาะ ถ้าไฮดรอลิกมาถึงวันนี้ตอนนี้รอไฮดรอลิกอยู่นะฮะ รอไฮดรอลิกอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะติดตั้งลูกเตะหรือว่าลูกกลิ้งอีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกกลิ้งอันนี้โครงนี้มาจากเจ้าของนี่ไม่มีลูกกลิ้งมาเนาะไม่มีลูกเตะเนาะ นี่ต้องใจมาหาใส่ให้ต้องใส่สองตัวเนาะ ใส่สองตัวตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นตัวหนึ่ง ซื้อเพิ่มใส่อีกสองตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับและขอฝากช่องน้องใหม่ช่างไก่วังดินไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดินจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้รอชมคลิปที่หก คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ